แล้วก็รอบพื้นที่ พูดทางนอก ไปแล้วแม่ อย่าไปจุดใส่เฟือง พูด ไปเลย ไปเลย อ้อม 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 ผู้ใดเจ้า เจ้าท่านได้ พวกพระ คือสิดังไปหน้าแน่ คนงานเครื่องประจักษ์ ถ้าทำตัวเข้มแข็งเราก็ได้กินว่านะครับ
ขอร้องนะครับ มาลงเด้อ เขาบอก โอ้ย ลงโลด ยัดตัวไม่ได้เป็น
สำหรับสถานที่ป่านาคำหอมแล้ว พวกเราก็จะได้ประกอบพิธีตั้งเสาเอกเพื่อสร้างอาคารในกิจการที่จะดำเนินต่อไปทุกอย่าง ตั้งแต่บัดนี้มันจะแตกงอกเงยไปหลายอย่าง ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ได้เสด็จมาครบแล้ว นายช่างทั้งหลาย ลูกศิษย์พระวิษณุก็เสด็จมาแล้ว เทพพรหมทั้งหลายเสด็จมาพร้อมกันแล้ว ให้ประธาน เจ้าของบ้าน เอาคุณแม่เป็นใหญ่ที่สุด คุณแม่มา
หมดนี้เลย
เอาหมดนี้ เอาแบ่งก็ได้ เพราะว่านับไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาคุณแม่เอาไปปักเลย ปักตรงนี้เลย เอาอิมมา อธิษฐาน เอาเคาะได้ เอาเคาะได้ พี่หันมา พี่อนุรักษ์ พี่ตอนเปิ้นปักเว้ย มาอีก บาดนี้ ครบทีมงานแล้ว
ฤาษี
เอาหันหน้า เอามานั่งทางนี้ เจ้าของมานั่งทางนี้ หันหน้าไปที่ ใครยังว่างอยู่วะ เอา อันตาชื่อหยังก่อน
แสงเพชร
โอ้ สุดยอดเลย อ๋อ ต้องกำลังหา นี่ มายืน
โอ้ ได้ของเนอะ
ของศิวะได้นี่ เอามายืนตรงนี้
<laughs>
เอาถ่ายอีก เอานั้นนายช่างถ่ายรูป อ่ะ วันทามิ สังฆัง วันทามิ เทวารักษ์เทพพรหมวันทามิ รุกขเทวา พรหมเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆ พระองค์วันทามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ สาธุ สาธุ อุกาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตน บัดนี้ถึงคราวแล้ว ถึงสมัยแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้วนี้นั้น จงเสด็จยาตรามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาบันดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศ 10 ทิศ ขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการ ในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้นเทอญ อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตน อยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพา นางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์ นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ทิศหรดี นางเวทผู้มีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศ นางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพ นางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดร นางมิคาอุมาอยู่ทิศอีสาน นางทั้งแปดสถานนี้เอ่ย จงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศป่าวร้องทั้ง 16 ห้องชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดไปจนถึงโสฬสพภูมินทร์ อันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร ท้าวเวสสุวรรณ พระเพชรรูกัน พระมาตุรี มหาราชทั้งสี่ ดุสิตาเทวราชอันเรืองฤทธิ์ จุลรถมหาปรากฏวิมานวดีเพศประจักษ์ฤทธิ์ สารทิศอยู่ทุกหย่อมหญ้าบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกัน อันหนึ่งวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสรรค ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าวผู้วิเศษ จงได้นำเอาเหตุไปบอกให้รีบมาโดยพลัน จะได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกัน ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทุกแหล่งหล้าราศี จงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั่นเทอญ นิพพานังสรณังคัจฉามิ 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 พุทธังนิพพานังสรณังคัจฉามิ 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 พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังจักรวารานัง เอตังพุทธังธัมมังสังฆังอติอตัง อนันตจักรวารานัง เอตังพุทธังธัมมังสังฆังอติอตัง อุอูอะอิโอ นะโมพุทธายะ อุอูอะอิอะพุทธมะอิโอ อุอูอะอิโอ นะโมพุทธายะ อุอูอะอิอะพุทธมะอิโอ อุอูอะอิโอ นะโมพุทธายะ อุอูอะอิอะพุทธมะอิโอ พุทธะกำจัด ธัมมะกำจัด สังฆะกำจัด กำจัดด้วยนะโมพุทธายะ พุทโธผูกจิต ธัมโมผูกใจ สังโฆผูกจิตผูกใจ ผูก อุอูอะอิโอ อะอิอะอิ โออิอะอิอะ โออิอะมะอิอะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทาจะภะกะสะ นะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะ นะโมพุทธายะ มะพะทะนะภะกะจะสะ มะนะนะมะมะอะอะมะมะอุอุมะ นะโมพุทธายะ พะทะนะมะจะสะกะพะอุนะนะอุอุมะมะอุอุอะอะอุ นะโมพุทธายะ ทะนะมะพะจะสะภะกะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทาจะภะกะสะ นะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะ นะโมพุทธายะ มะพะทะนะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะ นะโมพุทธายะ พะทะนะมะจะสะกะพะ อุนะนะอุอุมะมะอุอุอะอะอุ นะโมพุทธายะ ทะนะมะพะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทาจะภะกะสะ นะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะ นะโมพุทธายะ มะพะทะนะภะกะจะสะ มะนะนะมะมะอะอะมะมะอุอุมะ นะโมพุทธายะ พะทะนะมะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะ นะโมพุทธายะ ทะนะมะพะจะสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะ พุทธะเปิด ธัมโมเปิด สังโฆมา แผ่บารมีให้ลูกหลานทั้งหลายที่ทำกิจการ ตลอดถึงแม่พระเพิง แม่พระพาย แม่พระโพสพ แม่พระธรณี แม่พระคงคา จงเสด็จมา ท้าวมหาราชจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวรัตตรัตตา ท้าววิรุฬหก แสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล จงเสด็จมา ข้าพเจ้าขออัญเชิญปู่มหาฤาษีทั้ง 108 ตน อยู่ที่เชิงเขาไกรลาส จงได้เสด็จมา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายเครื่องสักการะ เครื่องบูชา อาหารหวานคาว เครื่องของเครื่องใช้ทั้งหลาย ทั้งสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลาย ขอถวายเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆ พระองค์ ขอได้แผ่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีทุกประการลงมา ณ สถานที่แห่งนี้ที่ป่านาคำหอม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ธุรกิจการงานใดๆ ขอให้การสร้างอาคารหลังนี้ ตลอดถึงทำธุรกิจการงานใดๆ ที่จะทำต่อไปในอนาคต จงเจริญรุ่งเรือง ไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้มีแต่ความสมปรารถนาทุกประการ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เคราะห์กรรมใดๆ จงหายสิ้นไป ด้วยบารมีแห่งครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกๆ พระองค์ ขอพญานาคมุจลินจงมาสถิต ณ สถานที่แห่งนี้ ปกปักรักษาคุ้มครองสรรพภัยทุกประการ ขออัญเชิญองค์พระศิวะ พระนารายณ์ พระวิษณุกรรม พระพิฆเนศจงได้เสด็จมาประทับ ณ สถานที่แห่งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านในทุกกิจการที่ทำ อุอามตะ อุอามตัง ภันเต เหตุเทโว สุขี สัตถา พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อุอามตะ อุอามตะ อิอะอิอัง พลัง เตโช อุอะอุโอ ชโย นิจจัง อัลลานัง ชินาตาธิมา เยนะเยโน สิทธิวปาสิทธิ ชินาตาธิมานิ โนเยนะเยโน สิทธิวปาสิทธิ ชินาตาธิมานิ โนเยนะเยโน สิทธิวปาสิทธิ เอา โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบารมี ธัมมบารมี สังฆบารมี อุอามตะ อุอามตัง ภันเต เหตุเทโว สุขี สัตถา พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา มหาบารมีบูชาจงบังเกิด คุณพระพุทธคุณัง คุณพระธรรมคุณัง สังฆคุณัง อหันตานัง มหันตาโต โหตุ เทโว สุขี สยาสนะคตา พุทธา เจตวา มารัง สวาหานัง จตุสัจจะสัพพัง รัสสัง เย ปิวิงสุ นราสัพพา ทานัง กะราทะโย พุทธา อัตถวิสติ นายกา สัพเพ ปฏิฏฐิตา มัยหัง มัตตะเก เต มุนิสสรา สีเส ปฏิฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจเน สังโฆ ปฏิฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากโร หัตถะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐักขะสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สมะเน มัยสัง อาหุง อานันทราหุโล กัสสโป จะ มหานามโม อุปาสุง วามะโสตะเก เกสันเต ทัสสะ ชาตา นะระเต ติลกา มะมะ เสสาสิติ มหาเถรา จิตาวันโต ชิโนรสา จารันตา สีลเตเจนะ อังคมังเสสุ รัญจิตา รัตนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตตสุตตัง ทัชฌะกัง ปัจจโต อาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง คันธะโมระปะ ตานาติ สะดุตเสวนัง อาสิ เสสาปะการะสัญจิตา จิตานาสังยุตตา สัตตปะการะลังกตา วัตตาปิตา สุสัญชาตา ปาหิยานาตุปัตตวะ อเสสาวิดานัง ยันโต นันจะ ติสสา วัตโต เม สกิจเจนะ สทา สัมพุทธปัญจเร ชินะปัญจรามัชฌมิ วิหารันตัง มหิตะเล สทา ปาเลนตุมัง สัพเพ เต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุภโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ จิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ จิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ จิตันตรายโย สัตตมานุภาวะปาลิโต จรามิ ชินะปัญชราติ มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพะปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัจเจนะ โหตุเต ชยมังคลัง ชยันโต โพธิยามูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสมังคะเล อปาราจิตปะลังเก สีเส ปฐวิโภคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปปะตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง วาจากัมมัง ตากล้องคือบ่มาถ่ายทางพี้
พ่ออาจารย์เนี่ย
มาอุดหูนำบ่ บอกไอ้เต่า บอกตาอ้วนก็ได้
ขันธ์ห้า หมายถึงกรวยนี่นะ หมายถึงสังขารร่างกายของเรา นี่นะ หมายถึงว่า อันนี้ ให้เทพอยู่บน เด้อ คุณพระพุทธเทวา
มีที่มัดไว้ไหม
เทพพรหมจงมา
สองชุดนะ
อยู่ในสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ จงมาสถิต พระมหาราชทั้งสี่จงมาสถิตเด้อ สาธุ สาธุ เอามา เอามา
ยืนนี่ เอามา ยืนนี่ มา
โอ้ คือยุ่งกันเลยเนาะ เออ เขียนรูปอะไรใส่ได้ใส่เข้าไป เงินเด้
ใส่เลยเด้ครับ
ใส่ตรงก้นนะคะ
เงินบอก
ใส่ซองอันนี้
ห้ามลักเด้อ เอามา
เอาเงิน จะเอาไว้ลงไอ้นั่นบ่
ใส่
ลงฐานบ่ ลงฐานบ่
ได้ เป็นพระพุทธ เอาสักครึ่ง สักครึ่ง มาในแม่ผู้ใดจะเอามา เตรียมรวดเด้อ เด็กก็ประกอบเลยเนาะ
ใส่ใหญ่ๆ
ใส่ใหญ่
เอาอีกสาย
ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่กว่าอันนู้นอีก
ดีมากเลย เพราะว่ามันจะใส่เงินทองเยอะ หลายแสนล้าน รุ่นไทเฮามันยังทุกข์ยากนะ รุ่นบุกเบิกเด้ รุ่นลูกรุ่นหลานพู้นแล้ว โอ้ย มันหุบปั๊บเลย เสร็จไผวะ <laughs> เอา ตั้งเอาไป อ้อมไปก็ได้ นี่ เอาแค่นี้ เอาไปญี่ปุ่นคราวนั้น โอ้ย ตีงคิงก็บ่ได้ ผีย้านพุ้น พุทโธผูก ธัมโมมัด พุทโธรัดทาลึงยะตึงเอาไว้ พุทโธผูก ธัมโมมัด ยะทาลึงยะตึงเอาไว้ กวิงกาลนัง อหัง ติตัง ชามิ
เห็นบอกม่วนจิตทั้งหลาย
ขอปลูกโอ้ยอ้อยซอยปีให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในนี่ทุกคนเด้อ จงเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในลาภยศสรรเสริญสุข ไปภพใดภูมิใดสถานที่ใด อย่าอึดอยากหิวโหย ให้อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ให้มีคนนิยมหุ้มห่อ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ ทินาตาทิมานิโน เยนะเยโน สิทธิวภาสิทธิ โอมมะอะอุ โอมอุอะมะ โอมมะอะอุ โอมอุอะมะ โอมมะอะอุ โอมอุอะมะ มหาอิอะ โอมมะอะอุ มหาอิอะ ลวดเด้มีบ่ เชือกเด้ ภะคะวะโต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โอมพุทธะมาสถิต โอมธัมมะมาสถิต โอมสังฆะมาสถิต สถิตด้วยนะโมพุทธายะ ทินาตาทิมานิโน เยนะเยโน สิทธิวภาสิทธิ อุอูอะอิโอ นะโมพุทธายะ อุอูอะอิอะ พุทธมะอิโอ เอาขอลวดอีกอันหนึ่ง ตั้งถือไว้ก่อน พัดแห้งโพด พลังแท้แล้ว โอมสุริยะเทวามหาบารมี ภวันตุเม โอมสุริยะเทวามหาบารมี ภวันตุเม มหาสุโน มหาลาโภ สุริยะเทวามหาบารมี ภวันตุเม ใส่ต้องเอียงๆ นะ ถ้าตั้งขึ้นฟ้ามันรับเพิ่น 90 องศา เราต้องเอียงตอนเช้า พระพุทธเจ้าคือแสงของพระสุริยเทพ แม่นบ่มะเมียว เบิ่งดู สิไปซื้อเสื้อก็บ่ได้ซื้อ เขา